สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า Semi Auto EA วันนี้เราจะสร้าง EA สำหรับใช้งานบนแพลตฟอร์ม MT5 นะครับ ที่เป็นการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติ นอกจากนี้แล้วนะครับ EA ตัวนี้สามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ เช่น เราเปิดไม้ buy จากโทรศัพท์มือถือเป็นไม้แรก หลังจากเปิดไม้แรกแล้วนะครับ EA ก็จะตรวจเช็คทิศทางการทำงานของราคาใช่ไหมครับ ว่าราคาวิ่งขึ้นหรือราคาวิ่งลง กลยุทธ์ที่เราออกแบบไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโหมด Follow Trend หรือโหมด Reverse Trend ก็จะทำงานแบบอัตโนมัติ ข้อดีคืออะไรครับ เวลาเรามี indicator ที่มีความซับซ้อนสูง ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Indicator นะครับ หรือ Indicator ที่คุณได้มา แต่คุณไม่สามารถจะเอาไปใส่ใน EA ของคุณได้เนี่ย คุณสามารถเอามาใช้ร่วมในการหาจุดออกไม้แรกได้ เช่น ผมเอา EA นะครับ จาก Market ของแพลตฟอร์ม MT5 มา ดาวน์โหลดมาใช้แบบฟรีๆนะครับ เอามาใส่ พอผมเจอจุดเปิดไม้แรกนะครับ ผมจะกดเปิดจากคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือเปิดจากมือถือก็ได้นะครับ หลังจากเปิดไปแล้วนะครับ EA ก็จะทำงานแบบอัตโนมัติ ปิดไม้แบบอัตโนมัติ ถ้าเราใส่ระบบ Cut Loss ด้วย มันก็จะ Cut Loss แบบอัตโนมัตินั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้กันอย่างไร ใช้งานกันอย่างไรนะครับ EA ตัวนี้นะครับ มี constant อยู่ สิบสี่ ตัว variable อยู่ เจ็ด ตัว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใช้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในระหว่างการอธิบายนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ event on init event on init ก็คืออะไรครับ เสี้ยววินาทีแรกที่ EA เริ่มทำงาน คุณอยากจะให้ EA ทำอะไรนะครับ คุณก็ต้องมานะครับกำหนดในหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานใช่ไหมครับ การ modify chart นะครับ เป็นต้น ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมได้มีการทำการ modify chart นะครับ โดยการใช้ mock modify chart property นะครับกำหนดให้ chart เป็น candlestick โชว์ grid ไม่มีเป็น no เห็นไหมครับ โชว์ period separator ไม่มีเป็น no ถ้าท่านไม่ตั้งนะครับ มันจะเป็นค่า default ของแพลตฟอร์ม MT5 นั่นเองนะครับ ท่านต้องการให้สีของแท่งเทียนเป็นแบบไหนนะครับ เช่นแท่งเทียนขาขึ้น bull candle เป็นสีเขียว bear candle เป็นสีแดง ท่านก็กำหนดได้ แต่ถ้าท่านไม่กำหนด มันจะเป็นค่า default ของแพลตฟอร์ม MT5 นะครับ ต่อมาในตัวอย่างนี้เรามีวัตถุบนชาร์ตด้วยใช่ไหมครับ อยู่ หก วัตถุ ก็คือมี edit field นะครับ ที่ใช้ในการกรอกขนาด lot size ที่เราต้องการเปิดไม้แรกใช่ไหมครับ มีปุ่มกด buy ปุ่มกด sell ปุ่มกด close buy ปุ่มกด close sell และปุ่มกด close all นะครับ ถ้าใครต้องการจะใส่ปุ่มกดมากกว่านี้นะครับ ก็ให้มาทำในหน้านี้นะครับ อยากจะใส่โลโก้ก็ให้มาทำในหน้านี้นะครับ Draw edit field นะครับก็เอามาจากหมวด chart and object นะครับ Draw button ก็เอามาจากหมวด chart and object Detail ลึกๆเนี่ยผมอยากให้ผู้เรียนย้อนกลับไปดูในกระบวนการนะครับสร้าง อี เอ ในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ ก่อนนะครับ เพราะมันก็จะมีกระบวนการคล้ายๆกันนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาเรียนแบบไวๆนะครับ เราต้องการสร้างปุ่มกดเพื่อให้ดูเป็นมืออาชีพนะครับ ใช้ อี เอ ปุ๊บ ปุ่มกดปรากฏปั๊บ เราก็มาทำใน Event on Init ต่อมานะครับ ปุ่มกดแต่ละตัวเนี่ยนะครับ หรือ Edit Field แต่ละตัวที่เราสร้างเนี่ยนะครับ เราต้องระบุชื่อให้มันใช่ไหมครับ เช่น Edit Field นะครับ ตัวแรกเนี่ยเราตั้งชื่อว่า lot size จะพิมพ์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านต้องการจะเรียกใช้วัตถุตัวนี้หลาย ๆ ครั้ง โอกาสพิมพ์ผิดมีไหมครับ มีนะครับ ถ้าท่านพิมพ์ชื่อผิดเนี่ย มันก็ error นะครับ ดังนั้นผมจึงแนะนำนะครับใน constant เนี่ย วัตถุบนชาร์ตมี หก ตัวนะครับ มี lot size นะครับ นะครับ วัตถุที่ชื่อ open buy open sell close buy close sell close all ท่านก็ตั้งเป็นค่าคงที่เป็น constant ไว้ได้เลยนะครับ เวลาจะเรียกใช้ก็แค่คลิกขวาแล้วก็เลือกใช้ แบบนี้โอกาสพิมพ์ผิดจะน้อยมากนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับ ต่อมานะครับ เวลาท่านจะสร้างวัตถุบนชาร์ต ท่านต้องออกแบบตำแหน่งนะครับของวัตถุ ตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุ เมื่อเราอ้างอิงฝั่งอะไรครับ left upper คือฝั่งซ้ายบนเนี่ย ท่านต้องออกแบบก่อนนะครับ ว่าขนาดวัตถุที่มีความกว้าง สี่สิบ สูง สามสิบ เนี่ย ต้องการให้จุดเริ่มต้นอยู่จุดไหนนะครับ แกน x แกน y นะครับ ท่านต้องออกแบบมาก่อน แล้วเวลาท่านสร้างจะได้สวยงามนะครับ ต่อมาปุ่มกดนะครับ แต่ละปุ่มกด เช่น ปุ่มกด Open Buy ท่านต้องการให้ background เป็นสีอะไรนะครับ กรอบของ background เป็นสีอะไร ขนาด dimension เท่าไหร่นะครับ อย่างผมกำหนดเป็น เจ็ดสิบ ความกว้าง ความสูง สามสิบ ข้อความที่ให้ปรากฏเป็นข้อความที่เขียนคำว่า buy buy เห็นไหมครับ สีของข้อความเป็นสีขาว ตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุปุ่มกด buy เนี่ย ให้เริ่มต้นที่แกน x ห้าสิบ แกน y ยี่สิบ เป็นต้น ท่านลองเอานะครับ สิ่งที่ผมบอกเหล่านี้ไปออกแบบดูนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ หก วัตถุนะครับ ท่านก็จะได้อะไรครับ วัตถุบนชาร์ตเหมือนรูปที่เราดูก่อนหน้าใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะควบคุมวัตถุเหล่านี้อย่างไร อันนี้สำคัญนะครับ ผมจะไปช้าๆ เราจะควบคุมวัตถุเหล่านี้เนี่ย เราจะมาทำในหน้า on chart เพราะมันมีบล็อกสำเร็จรูปใช่ไหมครับ บล็อกสำเร็จรูปนะครับ ตรง filter specific event เห็นไหมครับ มันจะมีบล็อกอย่างควบคุมปุ่มกด เราก็จะใช้บล็อก mouse click on object ควบคุม edit field เราก็ใช้ edit field modify นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ผมจะใช้บล็อก no position นะครับบล็อก no position เนี่ยนะครับ จะนำมาจาก check position and order count ตัวเนี้ยเราจะเอามาตรวจเช็คว่า ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy หรือเปิดไม้ sell นะครับ filter by type either buy or sell นะครับ โดยเป็นการตรวจเช็คทั้ง automate and manual open ถ้าผมเลือกแบบนี้เนี่ย แสดงว่าถ้าเปิดไม้ buy จากมือถือมาแล้ว ก็มาเปิดไม้ buy จากปุ่มกดไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการควบคุมนะครับ no position นะครับ เราเลือก all นะครับ วงเล็บ automate and manually open นะครับ เป็นการตรวจเช็คว่ามีไม้ buy ไม้ sell ที่เปิดจาก E A หรือเปิดจากมือถือไหม ถ้าไม่มีนะครับ เปิดไม้แรกได้ ถ้าเราจะเปิดไม้ buy ไม้แรกก็คือเอาเมาส์ไปกดตรงปุ่มกดนะครับ ปุ่มกด buy ใช่ไหมครับ เราก็เอาเมาส์เนี่ยนะครับ เอาเมาส์เอาเอาบล็อก mouse click on object นี่นะครับ filter object เนี่ยนะครับ เราเลือกเป็นแบบ filter object by name ถ้าเอาเมาส์ไปกดบนวัตถุที่ชื่อ open buy นะครับ เรานำบล็อก buy now มาต่อนะครับบล็อก buy now ตรงนี้ก็เปิดไม้ buy เลยนะครับ เปิดไม้ buy ไม้แรกด้วยขนาด lot bs edit lot bs edit เป็นตัวแปรนะครับ เป็น variable ที่เรากำหนดไว้ ให้มีค่าเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ แก้อย่างไรรับค่าจากอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ no stop loss no take profit เปิดไม้แรกไม่มี stop loss ไม่มี take profit นะครับ เป็นการเปิดไม้ buy ไม้แรก จะเปิดไม้ sell ไม้แรกก็เอาเมาส์ไปกดบนปุ่มอะไรครับ open sell ใช่ไหมครับ เราก็ใช้เมาส์คลิก on object โดยการใช้ name filter mode เป็น filter object by name ถ้าเราเอาเมาส์ไปกดบนอะไรครับ วัตถุที่มีชื่อว่า open sell การทำงานก็คือบล็อก sell now เห็นไหมครับ sell now ก็จะเปิดไม้ด้วยขนาด lot bs edit ค่าเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง no stop loss no take profit เช่นเดียวกันนะครับ การเปิดไม้แรกไม่มี stop loss ไม่มี take profit นะครับ ต่อมานะครับ มาเฉลยคำว่า lot bs edit มาจากไหน มาจาก edit field modify นะครับ edit field modify เราตั้งขึ้นมานะครับ เราสร้างขึ้นมาในหน้า on edit ใช่ไหมครับ เราตั้งชื่อว่า lot size ใช่ไหม เราเอา block edit field modify มาใส่นะครับ โดยการควบคุมนะครับ ผ่านชื่อวัตถุที่ชื่อว่า lot size นั่นย่อมหมายความว่าถ้าเราไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเลขใน edit field modify นะครับ เปลี่ยนจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เปลี่ยนจุดศูนย์สาม เป็นต้นนะครับ มันจะส่งตัวเลขนั้นนะมาเก็บไว้ยังตัวแปร lot bs edit นะครับ และเพื่อเป็นการกรองนะครับ ให้ข้อมูลที่มายัง block modify variable เนี่ยครับ เป็นเป็นข้อมูลจากตัว edit field modify ที่ชื่อ lot size จริงๆนะครับ เราจะนำบล็อก select object by name มากรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ โดยการนำมาจาก loop for chart object นะครับ มาดูนะครับ ตัว block select object by name เนี่ยเรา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 ระบุไปเลยนะครับว่าข้อมูลที่จะผ่านตัวมันได้เนี่ยต้องเป็นข้อมูลจากวัตถุที่ชื่อ lot size เท่านั้น เห็นไหมครับ ต่อมาข้อมูลที่ผ่านมาได้คือข้อมูลจาก lot size ใช่ไหมครับ และเอามาเก็บนะครับไว้ในตัวแปร lot bs edit ตั้งค่าตามนี้นะครับ modify variable เราเลือก object on chart นะครับ ในรูปแบบของ attribute set สอง นะครับ เอาข้อความที่ปรากฏบน edit field นั่นนะครับนะครับ edit field ที่ชื่อ lot size มาเก็บไว้ในตัว lot bs edit เห็นไหมครับ ตัว lot bs edit ก็จะรับค่าจาก edit field นั่นเองนะครับ ต่อมาเหลืออีก สาม ปุ่มกดใช่ไหมครับ ปุ่มกด close buy ปุ่มกด close sell ปุ่มกด close all ก็หลักการเดียวกัน ถ้าเอาเมาส์ไปคลิกบนวัตถุนะครับ ใช้เมาส์คลิก on object ที่ชื่อว่า close buy นะครับ เราเอาบล็อก close position แต่ filter by type เลือก buy คือปิดเฉพาะไม้ buy จาก Automate and Manual Only นะครับ จะเปิดจากมือถือหรือเปิดจาก E A ก็ปิดให้หมดเลยนะครับ ถ้าเอาเมาส์ไปคลิก close sell นะครับ ก็คือวัตถุที่ชื่อ close sell เราก็สั่งอะไรครับ สั่งปิดไม้ sell ทั้งจากมือถือและทั้งจาก E A เห็นไหมครับ ต่อมาถ้า close all ล่ะ เอาเมาส์ไปคลิกบนปุ่มกดที่ชื่อว่า close all นะครับ เราก็ใช้ close position แต่เป็นการปิดทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell either buy or sell เห็นไหมครับ ปิดทั้งไม้ buy ไม้ sell จากมือถือและจากการที่คุณให้ E A เป็นคนเปิด เห็นไหมครับ ง่ายไหม ส่วนการทำงานนะครับ หลังจากเปิดไม้แรกนะครับ เราจะมาทำในหน้า on tick หน้า on tick คือมันจะวิเคราะห์ทุกการขยับของราคา เห็นไหมครับ เราจะเลือกให้มันทำงานตอนไหนครับ ตอนที่เปิดไม้แรกใช่ไหม เอ๊ะแล้วเปิดไม้แรกจะสั่งให้มันทำงานอย่างไร ง่ายๆครับ ใช้ สอง บล็อก บล็อกที่ หนึ่ง นะครับ เราจะใช้บล็อก check position count นะครับ จาก check position and order count ไอตัวบล็อก check position count เนี่ย เราก็จะตั้งค่าตามนี้นะครับ Compare เราเลือก equal to คือเท่ากับนะนะครับ Group Mode เนี่ยเราเลือกจากอะไรครับ Automate and Manually Open คือถ้าเกิดคุณเปิดไม้แรกจากมือถือก็ได้ หรือเปิดจากปุ่มกดนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเปิดจาก E A เนี่ยนะก็ได้นะครับ ถ้าเปิดไม้แรกคือมันเท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นไม้ buy หรือไม้ sell filter by type either buy or sell การตั้งค่าแบบนี้คือคุณจะเปิดจากมือถือ หรือคุณจะเปิดจาก E A นะครับ ขอให้เป็นไม้แรกนะ มันจะสั่งการนะครับให้ modify variable นะครับ เก็บค่าตัวแปร สาม ตัวนะมาดูตัวที่ หนึ่งก่อนนะครับ เราตั้งตัวแปรนะครับที่ชื่อว่า mode F T คือกระบวนการทำงานนะครับ ในกรณีเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น หรือเปิดไม้ sell ราคาวิ่งลง กระบวนการทำงานโหมด R T คือโหมด reverse trend นะครับ ในกรณีเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงขาดทุน หรือเปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้นขาดทุนใช่ไหมครับ และ lot B S ก็คือขนาด lot size เริ่มต้นที่เราจะเก็บค่าไว้นะครับ เราจะเก็บค่ามาจาก lot B S edit ที่เราได้จาก edit field มานะครับ เราตั้งค่ายังไงครับ ค่าเริ่มต้นโหมด F T เป็น ศูนย์ หลังจากเปิดไม้แรกให้กลายเป็นเลข หนึ่ง ค่าเริ่มต้นโหมด R T เป็น ศูนย์ หลังจากเปิดไม้แรกก็กลายเป็นเลข หนึ่ง นะครับ และ edit field modify นะครับ เก็บค่าอะไรนะครับ เราก็ส่งค่านั้นไว้ให้ตัวแปร lot B S เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่คือกระบวนการหลังจากเปิดไม้แรก ต่อมาดูนะครับ หลังจากเปิดไม้แรกแล้วนะครับ โหมด F T เท่ากับ หนึ่ง เห็นไหมครับ กระบวนการภายใต้ block condition โหมด F T เท่ากับ หนึ่ง ก็จะทำงาน โหมด R T เท่ากับ หนึ่ง กระบวนการภายใต้นะครับ block condition โหมด R T เท่ากับ หนึ่ง ก็จะทำงานนะครับ มาดูในในในอะไรครับ ในเคสที่ได้กำไรก่อน เปิดไม้ buy อ่ะดูเคสเปิดไม้ buy นะครับ if position นะครับ filter by type เลือก buy ถ้ามีการเปิดไม้ buy ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแบบ มือถือหรือเปิดด้วย E A ก็ช่างนะครับนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเช็คทิศทางของราคา โดยการใช้ for each position for each position นะครับ จะส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะครับ ที่คุณเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะจากมือถือหรือจาก E A นะครับ ส่งมาให้นะครับบล็อก condition ตรวจเช็คเทียบกับราคาปัจจุบัน ถ้า candle close candle I D ศูนย์ คือราคาปัจจุบันเนี่ย มันสูงกว่านะครับ open price คือราคาเปิดของไม้ buy ที่ส่งมา แสดงว่าเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น ได้กำไรใช่ไหมครับ เราจะใช้บล็อก no position nearby สร้างระยะกิจเห็นไหมครับ สร้างระยะกิจในรูปแบบของ around the price นะครับ Around the price คือเราจะสร้างระยะกิจรอบๆ ฝั่ง buy filter by type เลือก buy เห็นไหมครับ โดยให้มีระยะกิจเท่ากับ grid distance กำหนดเป็น หนึ่งร้อย pip ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อย pip สองคูณ grid distance คือ สองร้อย pip เมื่อเราเลือกรูปแบบเป็น around the price มันจะแบ่ง สองร้อย pip เนี่ย ด้านบนไม้ buy หนึ่งร้อย ด้านล่าง หนึ่งร้อย อันนี้คือการสร้างระยะกิจ หนึ่งร้อย เปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น ครบ หนึ่งร้อย pip เปิดไม้ buy เพิ่มแบบ fix lot ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตเห็นไหมครับ ล็อตคือค่าคงที่ขนาดจุดศูนย์หนึ่งนะครับ no stop loss no take profit สังเกตบล็อก buy บล็อก sell เนี่ยเราไม่มี stop loss ไม่มี take profit เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะกินกำไรยังไงไปดูกัน หลังจากเปิดไม้ buy นะครับในโหมด follow trend เราก็จะไปปิดการทำงานของโหมด reverse trend เพื่อไม่ให้มันทำงานซ้ำซ้อนกันใช่ไหมครับ โดยการใช้ modify variable เปลี่ยนโหมด R T เป็นเลข ศูนย์ เห็นแค่นี้นะครับ condition ก็เป็นเท็จใช่ไหมครับ บล็อกภายใต้โหมด R T ก็ไม่ทำงานนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับ ในกรณีเปิดไม้ sell เห็นไหมครับ if position check มีไม้ sell นะครับ ที่เปิดจาก E A เปิดจากมือถือไหม ถ้ามีนะครับ ส่งข้อมูลไม้ sell เนี่ยไม้ล่าสุดนะครับหนึ่งข้อมูลออกมา เพื่อที่ตรวจเช็คกับราคาปัจจุบันว่าราคาวิ่งลงไหม เปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงไหมเห็นไหมครับ เช็คกับราคาเปิด ถ้าราคาวิ่งลงใช้ no position nearby สร้างระยะกิจขนาด หนึ่งร้อย pip นะครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งลง หนึ่งร้อย เปิดไม้ sell เพิ่มขนาดจุดศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นระยะกิจไปเรื่อยๆเลยนะครับ no stop loss no take profit แล้วเราจะควบคุมกำไรอย่างไรดูนะครับ เราใช้บล็อก check position count อีกรอบหนึ่ง ถ้ามีการเปิดไม้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ไม้นะครับ จะเป็นไม้ที่เปิดจากมือถือ หรือไม้ที่เปิดจาก E A ก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ buy หรือไม้ sell ก็ได้ ถ้ามันเท่ากับหรือมากกว่า สอง ไม้ เราจะใช้ trailing stop ทำงาน แต่ก่อนที่ trailing stop จะทำงานเนี่ย เราจะเพิ่มประสิทธิภาพให้มัน โดยการมาเช็คอะไรครับ สภาพคล่องของตลาดณขณะนั้นก่อน เราใช้ indicator average true range นะครับ เช็คสภาพคล่องของตลาดณขณะนั้นนะครับ ถ้าสภาพคล่องสูงก็จะได้ตัวเลขที่มีค่าสูง คูณด้วย trailing stop ก็คือ ร้อย pip เช่น ถ้า average true range เป็น สอง นะครับ สภาพคล่องสูงเป็น สอง มันก็จะกลายเป็น สองคูณร้อย เป็น สองร้อย adjust คูณ สอง อีกรอบนึงก็กลายเป็น สี่ร้อย เราจะเก็บค่าตัวนี้ไว้ในตัวแปร th plus A T R ซึ่งจะเป็นระยะ stop loss ที่แปรผันตามสภาพคล่องของตลาดนั่นเอง ถ้าสภาพคล่องต่ำเป็น ศูนย์จุดห้า เกิดอะไรขึ้นดูนะ ศูนย์จุดห้า คูณ ร้อย ก็จะเหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ คูณ สอง ก็คือ ร้อย เห็นไหมครับ สภาพไอตัว stop loss จะสูงจะต่ำขึ้นอยู่กับสภาพคล่องของตลาด สภาพคล่องสูง stop loss ก็สูง สภาพคล่องต่ำ stop loss ก็ต่ำ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้ trailing stop นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพอย่างไร เราเอาตัว th plus A T R นะครับ ตัวแปรตัวนี้ไปใส่ในช่อง trailing stop mode และ trailing step ผมให้เป็น หนึ่ง นะครับ มันจะมีการขยับตามก็คือ หนึ่ง pip นั่นเอง อันนี้สำหรับทองนะครับ ต่อมาอยู่ในกรณีขาดทุนบ้าง ขาดทุนหมายความว่าไงครับ ถ้าเปิดไม้แรกนะครับ โหมด อาร์ ที ทำงานนะครับ เพราะโหมด อาร์ ที เป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ ถ้าโหมด อาร์ ที เป็น หนึ่ง if trade ดูฝั่ง buy ก่อนนะ เช็คว่ามีการเปิดไม้ buy ไหม ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือเปิดจาก อี เอ นะครับ เช็คทิศทางของราคา for each trade ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะครับ จากการเปิดด้วยมือถือก็ได้ เปิดด้วย อี เอ ก็ได้นะครับ ส่งมาเลยนะครับ ไม้ buy ล่าสุดนี้นะครับ แล้วเช็คว่าราคาวิ่งลงไหม เปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงขาดทุนใช่ไหมครับ candle close candle ไอ ดี ศูนย์ คือราคาปัจจุบัน ถ้ามันต่ำกว่าราคาเปิดคือขาดทุนละ ถ้าขาดทุนสร้างระยะกิจ ร้อย pip เช่นเดียวกันครับ ใช้ no position nearby และก็เปิดไม้ buy นะครับ ทุกครั้ง once per bar มากรองทุกแท่งเทียน ถ้ากรณีเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลง ตั้งแต่ ร้อย pip ลงไปเนี่ยนะครับ เราก็จะเปิดไม้ buy เพิ่มด้วยขนาด lot บี เอส lot บี เอส นะครับ เราเก็บค่า lot บี เอส edit มาใช่ไหมครับ ถ้าเปิดไม้แรกด้วยจุดศูนย์หนึ่งมันก็คือค่าจุดศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะเปิดไม้ buy ด้วยขนาดจุดศูนย์หนึ่ง no stop loss no take profit หลังจากมีการเปิดไม้ในโหมด reverse trend เราก็ไปปิดการทำงานของโหมด follow trend เห็นไหมครับ โหมด เอฟ ที เท่ากับ ศูนย์ และไปปิดการทำงานของ trailing stop เพราะในโหมด reverse trend เราจะไม่ใช้ trailing stop เราก็ใช้บล็อก turn off block จาก controlling block นะครับบล็อก trailing stop หมายเลข สี่สิบเอ็ด เอา turn off block มาปิดหมายเลข สี่สิบเอ็ด มันก็จะหยุดการทำงาน และเรามีแผนนะครับ จะให้ขนาด lot size ในกรณีแก้ไม้เนี่ยมีการปรับเพิ่มด้วย แต่ไม่ให้ถี่บ่อยเกินไป เราก็ใช้บล็อก counter ที่ครับที่เรียกว่า count end then pass นะครับบล็อก counter ตัวนี้ผมตั้งเป็น ไอ ดี หนึ่ง โดยการนับจำนวนไม้นะครับ ในกรณีเปิดนะครับ ไม้ buy แล้วราคาวิ่งลงเนี่ย เปิดไม้แก้ครบ ห้า ครั้งก็คือ count before pass เนี่ย ผมใส่เลข ห้า ลงไปก็คือ count order บี เอส คือเลข ห้า ถ้าเปิดไม้ในกระบวนการแก้ไม้ครบ ห้า ครั้งนะครับเขา end then pass นับครบ ห้า ครั้ง สัญญาณก็จะผ่านตัวมันได้ ไปยังบล็อก formula บล็อก formula ก็จะเพิ่ม lot บี เอส จากจุดศูนย์หนึ่งบวกไปอีก lot plus ก็คือจุดศูนย์หนึ่งกลายเป็นจุดศูนย์สองนะครับ แล้วบล็อก counter reset ก็จะ reset ไอ ดี หนึ่งนะครับ ให้บล็อก count end then pass เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใหม่ ไม้ buy นะครับที่เปิดในกรณีแก้ไม้เนี่ย เปิดไม้ buy แล้วแก้ไม้ครบ ห้า ไม้เนี่ยยังลงต่ออีกไม้ buy ต่อไปก็จะเปิดด้วยขนาดจุดศูนย์สองเห็นไหมครับ มันจะไม่เปิดแบบขนาด lot size เนี่ยเพิ่มถี่เกินไปนะครับ มันเป็นอันตรายต่อทุนของเราใช่ไหมครับ หลักการเดียวกันกับฝั่ง sell นะครับ if trade sell if position sell นี่นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell นี่นะครับ เราก็จะเช็คทิศทางว่าราคาวิ่งขึ้นไหม เห็นไหมครับ for is trade ส่งไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะครับ มาให้บล็อก condition ตรวจเช็ค ว่าราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหม ถ้าเปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้นคือขาดทุน no position nearby สร้างระยะกิจ หนึ่งร้อย pip แล้วก็เปิดไม้ sell นะครับ ถ้ากรณีระยะห่างเกิน หนึ่งร้อย pip เอา once per bar มาเพื่อควบคุมไม่ให้เปิดไม้ sell มากเกินไป ให้ หนึ่ง แท่งเทียนเปิดได้แค่ไม้เดียวนะครับ และหลังจากเปิดไม้ sell ในโหมด reverse trend ก็ไปปิดการทำงานโหมด follow trend ซะนะครับ และไปปิดการทำงานของ trailing stop หมายเลข สี่สิบเอ็ด นะ โดยการใช้ turn off block เห็นไหมครับ และเอา block count end then pass มาใช้อีก แต่ block counter ใช้ สอง ที่ ไอ ดี ต้องไม่ซ้ำกัน เมื่อกี้เราใช้ฝั่ง buy เป็น ไอ ดี หนึ่ง ฝั่ง sell เราใช้เป็น ไอ ดี สอง นะครับ เปิดไม้แก้ครบ ห้า ครั้งบล็อก formula ก็จะปรับขนาด lot size lot บี เอส เนี่ยเพิ่มไปอีกจุดศูนย์หนึ่งเห็นไหมครับ ผ่านบล็อก formula และ reset counter ไอ ดี สอง ให้มันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใหม่ แล้วกระบวนการแก้ไม้เนี่ยนะครับที่เรียกว่าโหมด reverse trend เนี่ยจะปิดออเดอร์อย่างไรมาดูนี่นะครับ เราใช้บล็อก check position count เหมือนกัน ถ้าจำนวนไม้ buy ไม้ sell มากกว่าหรือเท่ากับ สอง เราจะเริ่มเช็คผลกำไรครับว่าแก้ไม้สำเร็จไหม แต่แน่นอนครับ ถ้าจำนวนไม้แก้มีเยอะๆ แล้วเราปิดกำไรที่ หนึ่ง เหรียญสองเหรียญห้าเหรียญเนี่ย มันมีโอกาสจะปิดรวบไม้แล้วติดลบได้ เพราะการปิดไม้จำนวนมากๆนะครับ มันไม่ได้ปิดในตำแหน่งเดียวกันถูกไหม มันมันต้องใช้เวลาในการปิด ถ้าราคามันขยับขึ้น ปิดไม้ buy ก็กำไร ถ้าราคามันขยับลงปิดไม้ buy ก็ขาดทุนถูกไหมครับ เราจะทำอย่างไรเพื่อจะแก้ปัญหาตัวนี้ เราก็สร้างสมการขึ้นมาครับ ใช้บล็อก custom เอ็ม คิว แอล code สร้างสมการขึ้นมา โดยเรากำหนดตัวแปร close money บี เอส เห็นไหมครับ ค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์นะ ให้มันแปรผันตามสมการ close money นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ ห้า นะครับ เราจะปิด close money คือเลข ห้า บวกกับ count บี เอส ซึ่งเราจะรับค่าจาก bucket of position เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าตอนนี้มีไม้ buy ไม้ sell อยู่กี่ไม้นะครับ ก็คือ count บี เอส เอามาหารด้วย count order บี เอส คือเลข ห้า คูณด้วย close money ไอ้สมการตัวนี้มันจะแปรผันตามจำนวนไม้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตาราง Excel เช่นมี หนึ่ง ไม้ปิด หก เหรียญ มี สามสิบ ไม้ปิด สามสิบเก้า เหรียญ อะไรเป็นต้นอย่างนี้ มันจะแปรผันตามจำนวนไม้ ยิ่งไม้เยอะยอดปิดก็จะเยอะ เห็นไหมครับ เราก็เอาตัวเลข close money B S ตัวนี้มาใส่ในบล็อก check profit unrealized นะครับ เช็คผลกำไรที่เกิดขึ้นจากไม้ buy ไม้ sell ที่มีอยู่ณขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่เปิดจาก E A หรือไม้ที่เปิดจากมือถือนะครับ เห็นไหมครับ Automate and Manual Open ถ้ามันมากกว่า close money B S นะครับ เราก็ใช้บล็อก close position ปิดไม้ buy ปิดไม้ sell ทั้งที่เกิดจาก E A ทั้งที่เกิดจากมือถือ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีไม้ค้างเลยนะ ปิดหมดเลยนะครับ แล้วไป turn on บล็อกหมายเลข สี่สิบเอ็ด เพื่อให้ตัว trailing stop ทำงาน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เราจะเอาตัวแปรเขา B S มาจาก bucket of position ทำอย่างไร ตัว bucket of position นะครับ เราจะสร้างตะกร้า I D สีเทาเห็นไหมครับ bucket I D เราเลือก gray นะครับ เป็นสีเทาใช่ไหมครับ โดยเป็นการดึงข้อมูลไม้ buy ไม้ sell filter by type either buy or sell ทั้ง automate and manually open ส่วนที่เราอยากจะได้คุณลักษณะของข้อมูลไม้ buy ไม้ sell ที่เปิดอยู่ณขณะนั้น เป็นข้อมูลอะไรนะครับ เรามาตั้งใน modify variable modify variable นะครับ ผมเลือก bucket of position จากตะกร้า I D สีเทา คือข้อมูลไม้ buy ไม้ sell ที่มีอยู่ณขณะนั้นใช่ไหมครับ ทั้งที่เปิดจากมือถือ ทั้งที่เปิดจาก E A ใช่ไหมครับ เราเลือก attribute คือคุณลักษณะ เราเลือกเขาคือจำนวนไม้นะครับ ว่ามี buy มี sell เนี่ยเปิดเท่าไหร่นะครับ E A ตัวนี้เปิดทีละฝั่งนะ มี buy ก็ไม่มี sell มี sell ก็ไม่มี buy นะครับ เก็บไว้ในตัวแปรเขา B S เห็นไหมครับ นี่คือที่มาของการเช็คจำนวนไม้ณขณะนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนบล็อก comment ก็แสดงค่าปกตินะครับ เราเอาบล็อก pass นะครับ บล็อกจะอยู่ตัวเดียวโดดๆไม่ได้นะครับ ต้องมี สอง บล็อกเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็เอาบล็อก pass มาเชื่อมกับบล็อก comment บล็อก comment เนี่ยเราก็แสดงนะครับ E A name นะครับอ่า title เราก็เขียนคำว่า E X หนึ่งสามห้า นะครับ อ้างอิงมุมขวาบนนะครับ show balance show equity ทศนิยม สอง ตำแหน่งอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเขา B S จำนวนไม้ที่เปิดอยู่ณขณะนั้น เราก็เอามาจากตัวแปรเขา B S close money B S จะปิดรวบไม้ด้วยเงินเท่าไหร่นะครับ ในกรณีแก้ไม้เนี่ยเราก็เอามาโชว์ได้นะครับ โดยการดึงจากตัวแปร close money B S ที่เราไปคำนวณจากอะไรครับ modify ไอตัว block custom M Q L code นั่นเองใช่ไหมครับ ต่อมาอย่าลืมนะครับ หลังจากปิดรวบไม้ ไม่ว่าจะปิดในโหมด follow trend หรือปิดในโหมด reverse trend เราต้องทำการ reset ตัวแปร ถูกไหมครับ เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ เรามาทำหน้า on trade ครับ เพราะมันมีบล็อกสำเร็จรูปนะครับ ที่ชื่อว่า position close ใช้บล็อก position close นะครับ หากมีการปิดไม้ buy หรือไม้ sell นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่เปิดจาก E A หรือไม้ที่เปิดจากอะไรครับ มือถือนะครับ เราก็จะรีเซ็ตตัวแปร ตัวแปรถ้ามันมีมากกว่า ห้า ตัวนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะใช้บล็อก modify variable สอง บล็อก เพราะ หนึ่ง บล็อกรีเซ็ตได้ ห้า ตัวใช่ไหมครับ ถ้ามีมากกว่า ห้า ตัวก็ใช้ สอง บล็อกรีเซ็ตให้กลับเป็นค่าเริ่มต้น แล้วอย่าลืมไปรีเซ็ต counter ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ ระบบก็จะทำงานแล้วก็จะกลับมาสู่ค่าเริ่มต้นเสมอ และการเปิดไม้แรกก็จะเกิดจากการคลิกของอะไรครับ การกดปุ่ม buy ปุ่ม sell บน อี เอ หรือกดปุ่ม buy ปุ่ม sell บนมือถือนั่นเอง น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพการทำงานกัน นี่คือภาพการใช้งานจริงนะครับ ผมก็ใช้ indicator จากภายนอกที่ผมไปดาวน์โหลดจาก Market เห็นไหมครับ จาก Market ของ เอ็ม ที ไฟว์ Market นะครับ ก็เอามาใช้แบบฟรีๆ แล้วก็หาจุดเปิดไม้ buy พอเปิดปุ๊บ ระบบก็จะทำงานอัตโนมัติ เห็นไหมครับ พอทำงานอัตโนมัติปุ๊บ แก้ไม้สำเร็จนะครับ มันก็จะปิดรวบไม้ให้ จะเปิดจากปุ่มกด เราเรียกว่าเป็นการเปิดจาก อี เอ นะครับ Automate หรือเปิดจากมือถือนะครับ เราเรียกเป็นการเปิดจากแบบ Manual ใช่ไหมครับ Manually Open ก็ได้นะครับ อี เอ ก็จะทำงานเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้านะครับ เราปิด อี เอ นี่ครับ นี่ผมเผลอไปปิดมันใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้า อี เอ ปิดมันก็ไม่ทำงานนะครับ และอย่าลืมนะครับ อี เอ เนี่ยเราไม่ได้มี stop loss มี take profit ใช่ไหม เราจะให้ อี เอ เนี่ยปิดรวบไม้จากกลยุทธ์ที่เราออกแบบไว้ ถ้าเราปิด อี เอ เนี่ยมันก็จะวิ่งตัวเปล่าเลยนะครับ แต่เราสามารถปิดจากมือถือได้ใช่ไหมครับ อ่า เราสามารถปิดจากมือถือได้นะครับ ปิดรวบไม้จากมือถือได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่พอปิดรวบไม้ปุ๊บ มันก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ จนกว่าท่านจะมาทริกสัญญาณคือเปิดไม้แรก เรียนมาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนมีคำถามสงสัยเนี่ย ส่งคำถามมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ผมจะพยายามไล่ตอบทุกคำถามนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มเรียนนะครับ สมัครฟรีได้นะครับ รายละเอียดการสมัครอยู่ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ